กว่า 20 ปีแล้วนะคะที่ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเกิดขึ้นเพื่อรับใช้ประชาชนในการช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินอย่างเช่นใกล้คลอดก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตที่สำคัญก็คือการเป็นตำรวจของพระเจ้าแผ่นดินที่ได้รับใช้ประชาชนอย่างเต็มภาคภูมิไปติดตามจากรายงานค่ะ
ปิดไว้ด้วยนะปิดไว้ด้วย
เด็กแรกเกิดคนนี้เป็นหนึ่งในอีกกว่า100ชีวิต ที่ได้รับการช่วยเหลือทำคลอดฉุกเฉินจากตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริตำรวจจราจรเหล่านี้ได้ผ่านการฝึกอบรมวิธีการทำคลอดให้กับหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในระยะใกล้คลอดเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้เป็นแม่และลูกได้อย่างปลอดภัยขณะที่เดินทางอยู่บนท้องถนน ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริเป็นเพียงหน่วยงานเดียวที่มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตคนให้ปลอดภัยการทำหน้าที่นี้แม้จะต่างจากตำรวจจราจรที่คุมเข้มเรื่องการฝ่าฝืนกฎจราจรแต่ก็ทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจและยิ่งเห็นอีกหนึ่งชีวิตยิ่งทำให้มีแรงใจที่จะทำหน้าที่นี้อย่างไม่รู้สึกท้อแท้และยังเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตนั่นคือการได้รับพระราชทานเบี้ยเลี้ยงพิเศษจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ผมตัดสินใจ อันดับแรกเลยคือเพราะโครงการนี้เป็นโครงการพระราชดำริใช่ครับผมคิดว่าโอกาสหนึ่งที่ได้รับราชการก็คือ ได้มา สนองพระราชดำริของพระองค์ท่านในหลวงท่านนะครับ ภาคภูมิใจมากครับที่ อยู่ตรงหน่วยนี้ครับจราจรโครงการพระราชดำริผมอยู่มา17 ปีนี่ก็คือ ง่ายๆคือผมก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากก็คือเงินเดือนที่เลี้ยงที่มีนะครับที่ได้รับพระราชทานมาจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กว่า 20 ปีแล้วที่ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีให้รับใช้ประชาชนจากการที่พระองค์ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ 8 ล้านบาทเพื่อให้ตำรวจหน่วยนี้เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อคลี่คลายปัญหาการจราจรและการช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในสภาวะฉุกเฉินและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน พวกเขายอมรับว่าพวกเขาเป็นตำรวจของพระเจ้าแผ่นดินที่รับใช้ประชาชนได้อย่างเต็มภาคภูมิทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน